สวัสดีครับ ผมช่างป่านฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำจอแท้จอเทียมในรุ่นของ iPhone สิบ หรือ iPhone X กันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ ความต่างเป็นยังไงไปดูกันครับ Let's go. จอในตลาดตอนนี้มี สาม แบบหลักๆ ใหญ่ๆอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นจอแท้แกะเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นจอแท้ลอกกระจก ตัวนี้เป็นงานเทียมนะครับผมอ่ะเรามาดูส่วนของจอแท้แกะเครื่องกันนะครับ ต่างกับแท้ลอกกระจกยังไงนะครับ ถ้าเป็นจอแท้แกะเครื่องนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ จะมีตัวโฟมนะครับ โฟมยาง โฟมยางนะครับ เนี่ยอยู่รอบๆมีตัวตะแกรงนะครับ โอเค อันนี้เป็นจอแท้แกะเครื่อง จะต้องมันแบบนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นจอแท้ลอกกระจก จะไม่มีเห็นไหมครับ ไม่มีโฟม ตัวนี้ผ่านการซ่อมกระจกจอมาแล้วนะครับผม สีของตัวกระจกด้านในก็จะต่างกันด้วย ของแท้ลอกกระจกโรงงานเลยเป็นเขียวเข้มเห็นไหมครับ ตัวนี้จะอ่อนนะครับ โอเค เรามาดูในกรณีของจอเทียมกันบ้างนะครับ จุดสังเกตจอเทียมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาจอเทียมมาไว้ตรงกลางนะครับผม เอาจอเทียมมาไว้ตรงกลาง อันนี้เป็นจอเทียมแล้วนะครับ ที่สีกระจกจอกันเลยนะครับ สีเขียวๆตรงนี้อ่ะของเทียมอ่อนนะครับผม กระปุกตรงนี้นะครับ กระปุกที่มี ไอ ซี อยู่ด้านในนะครับ เห็นไหมไม่เหมือนกันเลยนะครับ ดูยังไงก็ไม่เหมือนกันนะครับ ของแท้ แท้เทียมแท้นะครับ โอเค มาดูกันที่ชิป touchscreen นะครับ ตัวนี้เป็นชิป touchscreen นะครับ แท้เทียมแท้นะครับ เห็นไหมมันต่างกันนะครับ ถ้าเอามือจับเนี่ยจะรู้เลยว่าของแท้เม็ดมันจะคมมาก ปลายปลายเม็ดเนี่ยครับ ตรงมุมเนี่ยจะคมมาก ถ้าเป็นของเทียมจะมนๆหน่อยนะครับ จะมนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้เลย นี่คือของแท้มีสามจุดตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เห็นไหม เป็น ไอ ซี เม็ดกระจกยาวๆ ของเทียมไม่มีเห็นไหมครับ ของแท้มีนะครับ ในรุ่นของ iPhone สิบ จะไม่มีการสกรีนโลโก้ลงบนสายแพรนะครับ ไม่มีการสกรีนโลโก้ Apple ลงบนสายแพร และอีกอย่างหนึ่งเลย สิ่งที่จอเทียมไม่สามารถ Copy จอแท้ได้นะครับ ก็คือความสดของจอนะครับ ระบบ touchscreen นะครับ ที่ไม่สามารถ Copy ได้นะครับ Copy ด้อยกว่าแน่นอนในเรื่องของระบบ touchscreen นะครับผม แต่สำหรับคนงบน้อยนะครับ ใช้ได้ถ้าไม่เล่นเกมนะครับ ถ้าไม่เล่นเกมหัวจะไม่ร้อนใช้ได้งานได้ปกติ ถ้าเล่นเกมก็จะหัวร้อนนิดนึงนะครับผม โอเคอ่าผู้ชมอยากดูคลิปอะไรต่ออยากให้ผมแนะนำในส่วนไหนของตัว iPhone ก็โพสต์กันไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ